ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆ กลับมาพบกับน้ำฝนอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube นางพญาปลวกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้ำฝนก็มีไอเทมล้างหน้านะคะสำหรับสาวๆผิวแพ้ง่ายนะคะมาฝากกันนะคือสาวๆที่เป็นผิวแพ้ง่ายนี่แบบโอ้ยชีวิตลำบากเนาะเออเข้าใจคือแบบจะไปหาเลือกใช้อะไรที่แบบเหมือนคนทั่วไปอะไรเงี้ยเออมันไม่ได้นะว่าเป็นผิวแพ้ง่ายนะงานที่แบบจะเอามาใช้อะไรเงี้ยมันต้องเป็นงานปลอดสารแล้วก็อ่อนโยนมากจริงๆนะคะ วันนี้ก็มีของดีนะคะมาแนะนำกันแล้วก็ถือโอกาสตอบคำถามสาวๆนะคะที่ถามเข้ามาใน inbox นะคะว่าเป็นผิวแพ้ง่ายใช้โฟมล้างหน้าอะไรดีนะคะ ก็นี่เลยตาดาน Face Lab Facial Cleanser Pure Gel เจลเวชสำอางนะคะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ สูตรนะคะ ก็ใครเป็นผิวแบบไหนก็เลือกให้เข้ากับสภาพผิวนะคะ มาที่ผิวแรกเลยตาดานเบอร์ศูนย์สำหรับผิวแพ้ง่ายเป็นพิเศษ เบอร์หนึ่งสำหรับผิวแห้งถึงผิวแพ้ง่าย เบอร์สองสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแพ้ง่าย และเบอร์สามสำหรับผิวมันถึงผิวแพ้ง่าย เป็นเจลล้างหน้าที่ไม่ทำลายน้ำหล่อเลี้ยงผิวตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวสองเท่าเลย ตัวนี้สามารถล็อกความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ด้วย แล้วก็ปราศจากสารเคมีที่ทำให้เกิดการแพ้ทั้งห้าชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำหอม เอส แอล เอส นะคะ พาราเบน แล้วก็สบู่ค่ะ ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้และอาการระคายเคืองด้วยค่ะ ไปทีนี้เราก็จะไปล้างหน้ากัน มาค่ะ มาลองสนามจริงกันค่ะ อาจจะเสียงก้องๆนิดนึงนะอยู่ในห้องน้ำสูตรที่ใช้นะคะ อยู่ตอนนี้ก็เป็นเบอร์สาม ส่วนตัวเป็นคนผิวผสมนะคะ คือจะมันตรงแบบเออ T-zone นะคะ ตรงนี้หรือบางบางวันมันก็มันทั้งหน้านะ ก็เลยใช้เป็นสูตรเบอร์สามนะคะ ตัวนี้คนแบบผิวไม่แพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ เพราะว่ามันอ่อนโยนกับผิวมากเลยมาเดี๋ยวบีบเนื้อเจลให้ดูนะคะ อันนี้บีบออกมาเยอะหน่อยปกติไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้หรอกแต่กลัวมองไม่เห็น จะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ เจลจะเป็นเจลแท้มีความคงตัวสูงนะคะ ถ้าเป็นเจลเทียมนะคะ คือเขาจะใช้ส่วนผสมเป็นเกลือแกงที่ใช้ปรุงอาหารนี่แหละทำให้แบบเกิดการระคายเคืองทำให้ผิวเราแพ้ง่ายนะคะ นี่เป็นของแท้นะเจลเจ้มจนมากเลยเนี่ยยังไม่ไหลเลยนะคะ ก็พรมน้ำให้เปียกทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ถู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 เจลที่มือนะคะ เนื้อเจลพอเวลาถูแล้วจะเป็นแบบนี้นะ จะไม่มีฟองนะคะ ก็ล้างได้เลยนะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่อ่อนละมุนเป็นพิเศษ แล้วก็มีสารสกัดจากมะพร้าวนะคะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างให้หลุดออกจากผิวนะคะ โดยไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างแล้วก็ไม่ทำร้ายผิวหน้าด้วย ค่ะเดี๋ยวขอล้างหน้าแป๊บนึง ว้าว เป็นยังไงคะ ดูสดชื่นไหมชอบตรงนี้แหละ ตรงที่มันรู้สึกสะอาดสดชื่นนะคะ ล้างแล้วก็ไม่เอียดด้วยนะคะ แล้วก็ผิวดูแบบสดชื่นสดใสนะเดี๋ยวขอเช็ดหน้านิดนึงนะคะ เหมาะมากคนที่แพ้ง่ายนะคะ ก็ลองหาซื้อตัวนี้มาลองใช้ได้ หรือว่าคนที่แบบเออเป็นผิวไม่แพ้ง่าย แต่ว่าอยากจะลองใช้ก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นงานแบบบำรุงผิวด้วย แล้วก็เป็นสูตรอ่อนโยนด้วยนะคะ คนที่กำลังหาเจลคุณภาพดีนะคะ ก็ดูตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จิ้มจุ่มอ่ะเออเป็นเป็นน้ำน้ำอย่างเงี้ยจุ่มก็มีนะคะแบบตลับเป็นกระปุกเป็นเจลก็มีนะคะแล้วก็เป็นแบบ gel liner ก็มีนะคะ